สวัสดีครับใน อี พี ศูนย์หก นี้นะครับ เราจะมาทำให้กราฟนะครับ สามารถแสดงในรูปแบบต่างๆนะครับ นอกจากเป็นกราฟแท่งหรือกราฟบาร์แล้วนะครับ เช่นกราฟวงกลมกราฟเส้นอย่างเงี้ยนะครับ มันจะกำหนดยังไงนะครับ มันถึงจะแสดงกราฟในรูปแบบนั้นได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เปิดเข้ามาในงานของเราเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะพูดถึงการแสดงผลนะครับ ในคลิปที่แล้วได้พูดถึงการแสดงฟอนต์นะครับ ซึ่งนะครับมันจะมีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ไม่ต้องไปทำให้มันยุ่งยากเลยนะครับ ใน Chart เจ เอส นี่นะครับ คลิกเข้ามาที่ Chart เจ เอส นะครับ มาที่ Get Start เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็ไปที่ General นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Font ตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับ จะมีบรรทัดแรกตรงนี้นะครับ ที่ผมไม่ได้พูดถึงในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือ chart default font size นะครับ ก็คือเราสามารถมากำหนดขนาดฟอนต์นะครับ ในชาร์ตของเราตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยสามารถมา copy คำสั่งนี้นะครับ จากนั้น Ctrl C นะครับ กลับมาที่โค้ดของเราครับนี่นะครับ มาตรงนี้นะครับ ตรงที่เรากำหนดว่าเป็นฟอนต์อะไรเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย แล้วก็มาต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ กด Enter Ctrl V เป็น chart default font size นะครับ เท่ากับ สิบหก นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกนะครับ พอกดบันทึกเสร็จนะครับ เราก็ refresh ดูได้เลยนะครับ มันก็จะแสดงขนาดฟอนต์ สิบหก นะทุกจุดเลยเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ก็ สิบหก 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 นะฮะ ซึ่งนะครับเราไม่ต้องไปกำหนดตัวสเกลนะครับ x y เหมือนคลิปที่แล้วก็ได้นะครับเนี่ยผมเอาออกแล้วนะครับ ก็กลับมาเป็นสภาพเดิม อันนั้นก็คืออัปเดตนะครับในเรื่องการแสดงขนาดของฟอนต์ให้เนาะนะครับว่ามีแค่บรรทัดเดียวตรงนี้ก็จบเหมือนกันนะครับ จากนั้นเราก็จะมานะครับเรียนรู้วิธีการแสดงฟอนต์ในรูปแบบต่างแสดงกราฟในรูปแบบต่างๆนะครับ ก็คือ chart type ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกไปที่ chart type นะครับ มี area chart นะครับ มี bar chart นะครับ bar chart ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ bubble chart นะครับ มันจะแสดงตัวอย่างแต่ละแบบนะครับ ซึ่งโดนัทอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งการแสดงชาร์ตแต่ละแบบนั้นนะครับ เราจะต้องรู้ว่างานของเราเนี่ยนะครับ มันเป็นชาร์ตลักษณะไหนนะครับ ไม่ใช่ว่านะครับเราเอาไปแสดงโดยที่เราไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจว่าเราต้องการจะแสดงกราฟแบบไหนนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการนะครับสมมติว่าเดิมของเราคือ bar chart คือตัวนี้นะครับ เราอยากเปลี่ยนนะครับเป็นโดนัทอย่างเงี้ยนะครับ ให้เราก็คลิกมาที่โดนัทตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับโดนัทนี่ครับ แล้วก็มา Copy ชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยโดนัทอย่างเงี้ยนะครับ Copy ชื่อ type ตรงนี้ Ctrl C อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กลับมาที่สคริปต์ของเรานะครับ มาเปลี่ยนตรง type เหมือนกันนี่ครับ new chart ctx type bar นี่ครับ แล้วเราก็เปลี่ยนจากคำว่า bar ตรงนี้ Ctrl V เป็น donut แล้วก็กดปุ่มบันทึกได้เลยครับ จากนั้นมา refresh ดูครับ มันก็จะเปลี่ยนจากบาร์นี่ครับเป็นโดนัทนะเป็นวงกลมแบบนี้นี่นะครับ เป็นวงกลมแบบนี้เลยเห็นไหมครับ นี่นะครับโชว์แบบนี้นะครับจันทร์อังคารพุธก็จะมาแสดงแบบนี้นะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือแบบ line line chart นี่ line chart ก็เป็นกราฟเส้นนะครับ กราฟแท่งกราฟโดวงกลมกราฟเส้นนะครับ กราฟเส้นก็แค่เปลี่ยนคำว่า line type เป็น line แบบนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl C นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ครับ จากโดนัทเป็นลายอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกนะครับ เสร็จแล้วก็มา refresh ดูนะครับ มันก็จะเปลี่ยนจากโดนัทเนี่ยเป็นกราฟเส้นนะครับ ส่วนใหญ่กราฟเส้นเขาก็จะใช้ในการเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบข้อมูลอย่างเงี้ยนะครับ ระหว่าง สอง ข้อมูลหรือ สาม ข้อมูลอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นข้อมูลเดี่ยวๆอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยใช้กราฟเส้นเท่าไหร่นะครับ ก็นะฮะก็เปลี่ยนกราฟตามนี้ได้เลยนะครับ อยู่ที่การเปลี่ยนใช้ของมันนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของขนาดนะครับ ที่เราเรียกว่าอยากให้นะครับ มันไม่แสดงขนาดใหญ่ขนาดนี้ อยากให้มันเล็กลงอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำสั่งเขาเรียกว่าเป็น canvas นะครับมาลองลองมาที่ general นะครับ accessibility ตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็จะบอกว่า example นะครับ คุณสามารถที่จะเซต canvas เนี่ยโดยกำหนดความกว้างความสูงได้นี่นะครับ โดยโดยคำสั่งนี้เราไปไว้ใน canvas นะครับ วิธีการนะครับอ่าสมมติว่าผมจะ copy width สี่ร้อย height หนึ่งร้อย อย่างนี้นะครับ Ctrl C นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นเราก็นะครับมากำหนดตรงนะครับตัว เอช ที เอ็ม แอล เนาะนะครับนี่ครับ canvas ไอ ดี นะครับเท่ากับ my chart เอาเคอร์เซอร์ไว้ตรงนี้เคาะวรรค Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นก็กดบันทึกอย่างนี้ ทีนี้เราก็มาลอง refresh ดูนะครับ ว่าความกว้าง สี่ร้อย ความสูง หนึ่งร้อย นะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ มันก็ไม่เต็มพื้นที่ขนาดนะครับ มันก็จะเป็นพื้นที่เหมาะสมนะครับ ถ้าเราใช้เป็น bar chart ล่ะนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ B A อ่าโทษทีนะครับ พิมพ์คำว่า B A R นะครับ ใช้เป็นบาร์ก็คือเป็นกราฟแท่ง บันทึก บันทึกก็ refresh ดูนะครับ ก็จะได้ความกว้างนะครับ สี่ร้อย สูง หนึ่งร้อย แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ Canvas นะครับ ก็ปรับได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบต่างๆ หรือว่าการปรับ Canvas นะครับสำหรับ อี พี ที่ หก ก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ